โกโก้ออกดอก โกโก้ เต้ โกโก้ มีลูกแต่ลูกก็ไม่พร้อมกัน มีลูกเล็กลูกใหญ่ ลูกโต อยู่ในต้นไม้ อันนี้ก็ออกเหลืองๆแล้ว อันนี้ก็ยังเขียว อันนี้ก็ยังอ่อน มันอันนั้นมัน แก่ไม่พร้อมกัน ออกทีละลูกสองลูก แก่ทีละลูกสองลูก เก็บก็เก็บไม่พร้อมกับการเก็บทีละอันทีละอัน ต้นละอันต้นละสองลูกต้นละสามลูก ต้นเขาก็ใหญ่แล้ว ลูกก็เยอะแล้ว ต้นที่สอง ถ้ามีบ่อปลา ถ้ามีปลาก็เอาให้ปลากิน เต็มไปหมดเลย เขายังไม่ตายเขายังเป็นๆอยู่ ไก่ก็มาเขี่ยมาเขี่ยแต่เขี่ยก็กินไม่หมด เนี่ยดู กองกันอยู่